สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกทุกคนนะครับพี่น้องครับ ผมลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆมาอีกแล้วครับวันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดครับและวันนี้ครับจะมานำเสนอแบบนี้ครับเป็นวิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัววันนี้ผมตัดสองสูตรครับ สองสูตรนี้ถ้าตัดกันแล้วเลขตัวไหนตรงกันเราจะได้เลขวิ่งแต่ถ้าไม่ตรงกัน ผมจะจับสองสูตรนี้ชนกันสอง สองเป็นสี่ไปกลับก็จะได้อยู่แปดหางเท่านั้นพี่น้องครับ เลข วิ่งเลขเด่น ต้องกลับตัวทุกเที่ยวนะครับนอกจากเลขปักหลักโอเคพี่น้องครับสูตร และวิธีทำก็ให้ใช้แสนบวกหมื่นบวกด้วยรหัสสองกับหนึ่งนะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งผมไม่ใช้หลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกศูนย์บวกหนึ่ง โอเคไหมครับมา ฟังคำเตือนแล้วเรามารับชมและมาทำพร้อมกันพี่น้องครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆ มามาเริ่มจากงวดวันที่หนึ่งกันยาพี่น้องครับใช้แสนบวกหมื่นหนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ศูนย์มาบวกรหัสสองได้สอง สองบวกอีกหนึ่งได้สามได้วิ่งสองกับสาม ขยับมาสูตรที่สองพี่น้องครับผมให้ใช้หลักสิบครั้งที่สอง บวกหลักหน่วยครั้งที่สาม ผมเอาหน่วยครั้งที่สามคือสี่ สี่มาบวกสิบครั้งที่สอง สี่บวกสองเป็นหก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สรุปสูตรนี้ได้วิ่งสองกับสามสูตรนี้ได้วิ่งหกกับเจ็ดออกอะไรพี่น้องครับออกสามเจ็ดเลขล่างนะครับเรากำลังหากำลังหาเลขล่างอยู่ ออกสามเจ็ดถูกสามเจ็ดเจ็ดสาม ต่อมาเลยครับหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสองได้แปดบวกหนึ่งได้เก้า สี่ อ่าอันนี้ผิดแล้ว อันนี้ต้องเป็นแปด ขออภัยนะครับตัวนี้ต้องเป็นแปดผมเอาสี่มาจากไหนนี่ผมต่อเป็นเลขแปดแบบนี้ก็แล้วกันนะ ตัวนี้ผมจะลบ แปดบวกศูนย์ได้แปด บวกอีกหนึ่งได้เก้า สรุปงวดนี้เราได้เลขวิ่งเพราะมันชนกันที่แปดกับเก้าพี่น้องครับมันได้ตัวเลขเหมือนกันสรุปออกเลยครับห้าเก้า เราจะถูกวิ่งเก้า เราถูกวิ่งเก้านะครับงวดนี้ คู่ชุด พี่น้องต้องไปหามาชนเอาหรือจะรอชุดสอง ผมลืมบอกไปผมมีด้วยกันสามชุดนะครับวิ่งล่างสองตัวชุดหนึ่งต่อไปก็จะเป็นชุดสองชุดสามแบบนี้นะครับ มาเราถูกแค่เก้าตัวเดียวงวดนี้มาดูงวดต่อมาพี่น้องครับ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่ง แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ รหัสบวกนะครับ สูตรนี้ได้วิ่งศูนย์กับหนึ่ง หน่วยที่สามบวกสิบที่สองเอาเก้ามาบวกหนึ่งได้ศูนย์บวกอีกหนึ่งได้หนึ่ง วันนี้ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งอีกแล้วครับออกศูนย์ ศูนย์พี่น้องครับ และงวดต่อมาพี่น้องครับเรามาดูกัน สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสอง เป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า เก้ามาบวกหกเป็นสิบห้าบวกหนึ่งเป็นหก งวดนี้เราได้วิ่งห้ารูดห้า หรือ ถ้าห้าไม่มา จะได้สี่ หก หก สี่เท่านั้น ในห้านี้ผมรูดไว้สิบตัวไปกลับก็จะเป็นสิบเก้าตัวนะครับแต่ตัวที่เด่นที่สุดผมให้จับเป็นคู่กับคี่ ผมว่ามันน่าจะมาคู่กับคี่ ถ้าคู่กับคี่เราจะได้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสองสองห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า นี่คือชุดเด่นที่สุด และคลิปต่อไปผมจะเอาชุดที่สองมาวิ่งชนห้าตัวนี้ฝากติดตามไว้ด้วยพี่น้องครับชุดที่สองได้ตัวไหนผมจะยืนห้าตัวนี้ไว้เป็นหลัก หรือมาตรงกับสี่กับหกเราก็จะเน้นคู่ชุดสี่ หก หก สี่ คลิปต่อไปพลาดไม่ได้ครับและอีกชุดหนึ่งก็คือชุดที่สามที่จะ มาให้พี่น้องได้รับชมโอเคสำหรับสูตรนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับผมลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจขอให้โชคดีทุกทุกท่านนะครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ